สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการทำ ตรวจจับป้ายทะเบียนรถนะครับ โดยที่เราจะ follow ตามเพจ ชื่อนี้นะครับ โอเค ตามเว็บเว็บนี้นะครับ เราจะ follow ตามเว็บนี้ แล้วก็มาดูซิว่ามัน ทำได้ไหมนะครับทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เราจะมารีวิวเพจนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีรูปรูปนี้เป็นรูป input รูปตั้งต้น ซึ่งผมก็ทำการเซฟไปแล้วนะครับอ่า step เริ่มต้นเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าให้ทำการ resize ภาพนะครับ จาก ที่เรามีนะครับเป็น หกร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าอ่านภาพมานะครับ เราต้องอ่านภาพก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะพิมพ์นี้แล้วก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะ error นะครับผม แบบนี้นะครับนี่แล้วก็ import ก่อนครับเป็น ซี วี ทู แล้วก็ numpy นะครับ โอเคแล้วก็อ่านภาพมาผมเก็บภาพไว้ที่ ที่เดียวกับโปรแกรมนะครับผมไม่ต้องเขียน path นะครับไม่ต้องเขียน path แล้วก็ตามด้วยชื่อภาพแล้วก็นามสกุลนะครับ เอามาก็ im resize ภาพตามเขาเลยนะครับ ตามเขาเลย resize ภาพแล้วก็ลอง run ดูทีละบรรทัดก็ได้นะครับว่าออกหรือเปล่านะครับ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้คือออกนะครับอ่าไม่ไม่ได้ error เอามา resize ภาพเสร็จก็ทำเป็นภาพภาพเป็น grayscale นะครับ ภาพเป็น grayscale แต่จริงๆเราอ่า ดู ภาพไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเรา run แบบนี้ก็จะ ไม่เห็นภาพที่โชว์ออกมานะครับเงี้ยก็รู้อยู่ว่าไม่ error แต่ว่า ภาพเป็นยังไงล่ะใช่ไหมเราก็ต้อง imshow มันนะครับ ตรงนี้ นี่ก็ imshow นะครับใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท imshow แล้วก็ตามด้วยภาพ gray ของเราอันนี้เป็น เปลี่ยนภาพ อาร์ จี บี เป็น grayscale นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ gray ถ้าเรามีสองอันก็ได้นะ ก็ imshow สองครั้งแบบนี้ แต่ว่าชื่อตรงนี้เป็นชื่อภาพที่จะโชว์ แต่ซ้ำกันไม่ได้ ถ้าซ้ำกันก็จะทับกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ เนี่ยจะโชว์สองภาพนี้ โชว์สองภาพเสร็จก็กดคีย์ปุ่มคีย์บอร์ดอะไรก็ได้นะครับ ก็จะทำการ destroy all window ก็คือปิดหน้าต่างต่างๆให้หมดนะครับ นี่คือปิดหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างทั้งหมดนะครับ อันนี้รอปุ่มกดปุ่มคีย์ ในคีย์บอร์ดนี่โชว์ภาพนะครับอันนี้ต้องมาควบคู่กันนะครับสาม สามส่วนนี้ ต้องมาควบคู่กัน <coughs> โอเค ลองรันดู นะก็จะโชว์ภาพใช่ไหม img ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นขึ้น gray อ่า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นภาพ grayscale แล้วก็ภาพสีภาพเริ่มต้นนะครับ โอเคนี่ได้นะครับ ก็ตามเขาเลย ต่อมาก็ทำการ ทำภาพเบลอนะทำให้ภาพเบลอ remove detail ของภาพออกก่อนนะครับ ก็ต่อตรงนี้นะครับถ้าอยากอันนี้เป็น gray อยู่แล้วนะครับ ก็ลองรันดู ถ้าเราอยากเปรียบเทียบก็ เปิดสองภาพก็ได้นะครับ ภาพก็จะนวลขึ้นจะเนียนขึ้นนะครับ ภาพ grayscale เราลอง เปลี่ยนชื่อเป็น gray หนึ่งแล้วกันนะครับ gray หนึ่งแล้ว gray หนึ่งมาใส่ตรงนี้ นี่ เราจะลองเปรียบเทียบภาพ grayscale ธรรมดากับภาพ grayscale ที่ remove detail ออกแล้วนะครับนี่ เห็นไหมก็จะ ต่างกันนะครับ การทำ remove detail ออกไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ทำให้ค่าของสีมีความใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้น เช่นสีดำก็ให้เป็นสีดำโทนเดียวกันไป สีขาวก็โทนสีขาวไปในทางเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้ remove ภาพเสร็จแล้วอันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมก่อนนะ นี่ ทำตามเขาเลยนะครับเปลี่ยนตามเขา โอเค ต่อมาก็ทำภาพให้เป็น edge detection นะครับเพื่อที่จะหากรอบทะเบียนป้ายสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ภาพ gray เข้าไปนะ แล้วก็ edge ลองโชว์ edge ดูซิ edge นี่ครับ ภาพถ้ามันเป็นภาพป้ายทะเบียนนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่แล้วในในอุดมคติของ ของเว็บนี้นะครับอ่า ในอื่นก็เนี่ยก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะ อืม โอเค นี่ทำ edge detection นะครับ อ่า edge detection เนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่า threshold ข้างหลัง อ่าถ้าเราลองปรับดูนะครับ มันก็จะเจอขอบที่ไม่เจอเมื่อกี้มากขึ้นก็ได้นะครับหรือจะลดลงก็ได้นะครับ edge detection นะก็จะมีอ่า syntax ของเขาจะบอกว่า สามสิบ ก็คือ threshold value หนึ่งนะครับแล้วก็ สองร้อย คือ threshold value สองนะก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ สามสิบ ถึง สองร้อย นะครับ ต่อมาแล้วก็ทำการติดฉลากให้วัตถุนะครับ ติดฉลากให้วัตถุ ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง find contour นะครับ edge ก็คือเอาจะเอา edge มาเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราคือ copy edge มานะครับอ่า edge dot copy อืม <coughs> edge ก็ยังเป็นค่าเดิมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใหม่ที่ถูก copy มานะครับ <coughs> ก็รันได้อยู่นะครับ ลองกดปุ่มอะไรก็ได้ ต้องเป็นภาพนะครับ กดปุ่มนี่ก็จะออกเองนะครับเมื่อกี้ผมกดปุ่ม enter อ่า อันนี้ก็เกิดการทำการซอสนะครับ วัตถุที่อยู่ในนี้ที่เขาติดฉลากแล้วนะครับ ก็ <coughs> ติด label แล้วนะครับ ก็ ซอสว่าอันไหนใหญ่เรียงจากอ่าเรียงจากตามพื้นที่นะครับ จากน้อยไปหามากนะ นี่นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งของ imtil imutil อะไรตรงเนี้ยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเรารันมันก็จะ error นะครับ หรือเปล่าอ่า error เพราะว่ามันไม่เจอ อ่าถ้าเขียนคำว่า not is not defined ก็คือไม่พบชื่อไฟล์นี้นะครับ ทำไงก็ import มันนะครับ มันมี library อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ นี่ import มันเข้าไป รันอีกที อ่ะก็จะไม่เจอ C N T S อีกนะครับ C N T S อ่ะเนี่ยมันต้อง อ๋ออันนี้น่าจะผิดนะครับ เพราะว่า มันน่าจะมาจากตรงนี้นะครับ N T S เนี่ย อ่าไม่ error แล้วนะครับ ก็คือไอ้ C N ไอ้ N T S ตรงนี้นะครับ คือมาจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาเป็น input ของตรงนี้ โอเค ต่อมาแล้วก็วนลูปนะครับที่ที่ผมว่าติดฉลากคือติดอย่างนี้นะครับ นี่ติดฉลากนะครับ ก็ ก็จะมองว่าอันนี้คือวัตถุที่หนึ่งนะครับ สมมติว่า อ่าเอาตัวไหน อ่าอย่างเส้น อ่า หนึ่งตัวนี้แล้วกันเนี่ยก็คือวัตถุหนึ่งวัตถุนะ ก็คือหนึ่งลูกอ่า อันนี้หนึ่งวัตถุ อะไรเงี้ยครับ อันนี้วัตถุที่สอง อันนี้วัตถุที่สามอะไรประมาณเนี้ย อันนี้วัตถุที่สี่ อันนี้วัตถุที่ห้า อ่าแบบนี้นะครับ มันก็จะแยกวัตถุทุกวัตถุออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เรา for loop เข้าไป การ for ของเราก็คือเอาวัตถุที่หนึ่งเข้าไปเช็ค วัตถุที่สองเข้าไปเช็ค วัตถุที่สามเข้าไปเช็คอ่านะครับ ก็เกิดการ for loop ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ Copy เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเรา Copy วางแต่ว่า อ่า space bar นี้ก็จะห่างเกินไปนะครับ ก็จะ error เราต้อง เคาะก่อน อืมประมาณนี้ ก็เอา ซี เอ็น ที เข้ามานะครับ ซี เอ็น ที เข้ามาจากตรงนี้แหละ แล้วก็เก็บเข้าไปใน C C นี้ก็จะวน loop ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไอ้ตรงนี้ ก็จะเป็นการ หา contour นะครับประมาณค่า contour วัตถุที่หนึ่งเข้ามาก็หาวัตถุที่สองเข้ามาก็หานะครับ แล้วเราลองพิมพ์ค่าออกมาดูนะครับ แบบนี้ ตรงนี้คือเรียกว่าหารูปทรงรูปร่างนั่นเองนะครับ ถ้าเราลองรันดู เห็นไหมครับ วัตถุเนี่ยมีกี่วัตถุหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบวัตถุอ่าสิบวัตถุ ที่ที่อยู่ใน edge detection ตัวนี้นะสิบวัตถุ แต่ละวัตถุก็ อ่า เท่านี้ตัวที่หนึ่งเท่านี้ตัวที่สองตัวที่สาม สี่ ห้า หกอะไรก็ไล่ไปนะครับ โอเค แล้วก็ ทำการ approx มันนะครับเขาเรียกว่า approx poly dp นะครับ นี่ก็ลองโชว์ค่าดูก็ได้ หรือไม่โชว์ก็ได้นะครับ แล้วต่อมาถึงจะบอกว่า ถ้าความยาวของ approx เท่ากับสี่ก็คือมีสี่มุม นะครับก็ให้เก็บ approx นั้นไว้ที่ screen ซี เอ็น ที แล้วก็หยุดการทำงานนะครับ เพราะว่าที่เราต้องหยุด รีบหยุดการทำงานเพราะว่าเราเจอแล้วเราเจอป้ายทะเบียนแล้วก็ให้หยุดซะนะครับ <coughs> ประมาณนี้นี่คือหาความยาวของ approx นะครับ approx เนี่ยต้องได้มาสี่มุมสี่ค่านะครับ ต่อหนึ่งวัตถุหนึ่งวัตถุต้องได้มาสี่มุม เอ้ยต้องได้มาสี่ค่าเออ นะครับมาถึงจะบอกว่าเป็นสี่ถ้าสี่ก็คือใช่ละไอ้ตรงจุดนั่นแหละคือ อ่าเป็นป้ายทะเบียนนะครับอืม อ่าโอเคไม่ error นะครับ อ่าเห็นไหมถ้า อ่ามีสี่ก็แสดงว่าเจอละอ่าเจอสองวัตถุตรงนี้คือ เจอสองวัตถุนะครับ <coughs> ก็ลอง อ่าวาดรูปณตำแหน่งที่เจอแล้วกันนะครับ วิธีการวาดรูปก็ใช้คำสั่ง ซี วี ทู ดอท draw contour นะครับ ก็ตัว mark เข้ามานะครับ ตัว mark คือเป็นสีดำหมด สร้างเป็น matrix ที่เป็นสีดำหมดนะครับ มีขนาดเท่ากับ gray scale เป็นแบบ uint แปด นะครับ เป็น ศูนย์ นะตัว mark ก็ดำหมด แต่ว่าจุดที่เอามาใส่ก็คือจุดของ screen ซี เอ็น ที ก็คือได้จากตรงนี้นะครับ เรารู้แล้วนี่ว่าสี่จุดนั้นคืออะไรใช่ไหมครับมุมของป้ายทะเบียนคืออะไร ก็ออกมาเป็น new image นะครับอ่าเราจะเพิ่งทำนี้ก็ได้ ก็จะได้เป็นขาวดำอ๋อ อันนี้อยู่นี่ A ต้อง เอ้ย imshow ต้องอยู่ข้างล่างนะครับจะได้ดูง่ายๆแล้วก็ลอง imshow new new image ดูอ๋อสกรีนนี้ไม่พบเขียนผิดหรือเปล่านะครับ ลองปริ้นดูก่อนนะครับปริ้นดูก่อนปริ้นดูความยาวซิว่าเออมันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับผมลบนี้ไปก่อนปริ้นความยาวของ แอคพ็อกเนี่ยมันใช่สี่หรือเปล่านะครับ <coughs> เห็นไหมมันเป็นแปดนะครับนี่อ่าแสดงว่าสิ่งที่มันหาได้มันไม่มีสี่นะครับไม่มีสี่แสดงว่ามันหาป้ายทะเบียนไม่ได้นะครับมันหาป้ายทะเบียนไม่ได้อ่าถ้าเป็นแปดอ่าเราลองเปลี่ยนดิเป็นแปดตรงนี้นะครับแปดใช่ไหมครับอ๋อตรงนี้ยัง error อยู่นะครับก็คือตรงนี้ไม่พบอ๋อ <coughs> ไม่ต้องออกข้างนอกหรือเปล่าอ่านี่ครับก็จะมาที่เจอณจุดจุดหนึ่งคือจุดนี้ที่มองว่าเป็นป้ายทะเบียนที่มีแปดมุมนะครับมีแปดมุมเพราะว่าค่านี้ก็ยังเป็นแปดอยู่นะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะใช้คำสั่งตัว bitwise and นะครับ เพื่อที่จะใส่ภาพจริงเราเข้าไป ในจุดขาวดำเมื่อกี้ ในจุดสีขาวเราเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเราก็จะเจอจุดนี้ที่มุมคือแปดอืมนะครับ ซึ่งป้ายทะเบียนไม่เจอนะครับ ป้ายทะเบียนแสดงว่าป้ายทะเบียนต้องมีมุมที่ไม่เท่ากับสี่นะครับ ไม่เท่ากับสี่โอเคครับ แล้วก็นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ในในในตัวอย่างนะผมอาจจะทำผิดอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับอ่ามีส่วนไหนหรือเปล่าที่ลืมอืมก็ไม่นะครับผมอืมอ่ะก็ลองมาเล่นดูนะครับได้ตามนี้ไหมอ่าพอได้ตัวอักษรมาปุ๊บเขาก็จะมาเข้า เขาก็จะมาตัดนะครับ มาตัดอ่าแต่ว่าของเรายังไม่ได้นะครับอืมนี้เป็น segment ของตัวอักษรอ่าเขาก็มาตัดให้เหลือแค่ตรงนี้ <coughs> ตัดเหลือเข้าตรงนี้เสร็จ เขาก็เข้าที่อ่า recognition ในการรู้จำนะก็คือเขาจะใช้ไอตัว sensor ไอตัวนี้นะครับ translate นะครับอ่าในการรู้จำถ้าเราตัดแล้วลองเข้าดูได้ไหมทำท่าทำท่าตัดนะครับ <laughs> เราไม่ได้ป้ายทะเบียนมานะครับ <coughs> นี่ก็ตัดนะครับ มุมเขาคือเอาภาพเกมาตัดนะครับ แล้วก็จุด top จนถึงแถวนะ จุด top จนถึง bottom บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็หลักที่ top y จนถึง bottom y บวกหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็เก็บไว้ตัวแปร crop เราลองพิมพ์ crop ออกมาดู print ลอง print เอ้ยลอง imshow นะครับ imshow crop อ่า <coughs> เห็นไหมครับ ก็จะได้ crop เฉพาะส่วนที่เป็นไฟตามาครับตรงนี้ในส่วนไฟตาโอเคอันนี้ก็ลองทำ translate ดูนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเราต้อง imshow มันก่อนนะ เอ้ย import มันก่อนนะนี่นะครับ ก็เอาใช้คำสั่ง py translate image to string นะครับ แล้วก็เอาภาพ crop เข้าไปนะครับแต่ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องไปเช็คว่า config ตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้อืมมันคืออะไร ก็จะมีหลายภาษานะ จีน ญี่ปุ่น อะไรพวกนี้แหละอืม ลองรันดู มันก็จะบอกว่าไม่เจอ ใช่ไหมก็บอกว่าไม่เจอ Py Translate อ่า ก็ลอง copy ตรงนี้ก็ได้ครับ ไปใส่ที่ Google นะครับ อ่าใส่ที่ Google ดู <coughs> ก็จะบอกว่า แล้วก็ลองหาดูนะครับว่า อ่า มันเป็นยังไงนะครับ มันต้องใส่อะไรเพิ่ม อันนี้ไม่มี อันนี้นะครับ ลองใส่เป็น library ดูนะครับ จริงๆแล้วผมลง Translate ไปแล้วแหละ นี่ อันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ ไฟล์ แสดงว่าใส่ตรงนี้ผิดนะครับ ลองเช็คดูก่อนก็ได้นะครับว่าเราลงหรือยังนะครับ ก็เข้าที่ ซี เอ็ม ดี นะครับ วิธีการลงก็คือ เขียนว่า pip install แล้วก็ตามด้วย pytranslate นั่นแหละ เห็นไหมก็ลงแล้วนะครับ already โอเค อันนี้ไหม แต่ผมจำไม่ได้ว่าประกาศตัวแปรบน ประกาศ library มันต้องต้อง ยังไงนะครับ อ๋อ นี่น่าจะเป็นอีกคำสั่ง อ่า ตัวนี้หรือเปล่านะครับ อืม ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ อืม ตรงนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ อืม <coughs> โอเคครับ เดี๋ยว ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วกันว่าการอ่าน การใช้ Translate เนี่ย ต้อง เขียนยังไงแล้วก็ต้อง import library ยังไงนะครับ อันนี้ก็ตามเขาไปก่อนนะครับ เรื่อง การอ่าน ป้ายทะเบียนรถนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นคลิปของการ อ่านป้ายทะเบียนรถนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไรตัวอักษรอะไรนะครับจากภาพตั้งต้นนะครับ แล้วก็เราก็จะรีวิวตาม เว็บตัวนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับนี่เราจะมาดูเพิ่มเติมนะครับจากครั้งที่แล้วที่ เรายังไม่ หลุดเรื่องของ โอ ซี อาร์ นะครับคือคือการรู้จำตัวอักษรนะครับ โอเคคราวนี้ในโค้ดเดิมของเราก็คือตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็ผมก็ไปสืบทราบมาแล้วนะครับว่า ไอตัว translate นะครับเราก็ต้อง import สองตัวนี้ก่อนนะครับเป็น py translate แล้วก็ import image นะครับจาก pil ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ translate dot image to string ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราลองรันดูนะครับ นี่นะครับก็จะบอกเลยว่า detect number คืออะไรแต่ของเรา เป็น ไฟท้ายมันก็เลยอ่านไม่ออกแค่นั้นเองนะครับ จริงๆมันออกมาเป็นตัวตัวนี้นะครับ อย่างของเขาก็ อ่า ได้แบบนี้นะครับ detect เสร็จก็ ตัดภาพออกมานะครับแล้วก็มาอ่าน อันนี้น่าจะผิดเนาะ อันนี้ fail กรณีที่ fail นะครับก็ลองอ่านดูนะครับว่า เพราะอะไรนะครับถึง fail นี่ก็กรณีที่ fail นะครับอันนี้กรณีที่ได้ อันนี้กรณีที่ได้นะครับกรณีสำเร็จนี่สังเกตนะครับว่าอาจจะเป็น ป้ายตรงๆนะแล้วก็มีความคมชัดของขอบนะครับถึงจะ ทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดที่ ลองไปรันดูได้นะครับง่ายๆนะครับ โค้ดนี้อาจจะออกก็ได้นะครับ นะครับนี่เป็นโค้ด ทั้งหมดของเขานะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเราก็จะรีวิวจากเว็บนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ในการอ่านนะครับแต่ว่าตัว detect ก็ยัง detect ป้ายไม่เจอนะครับผม โอเคครับผมครับ